เป็นปัญหาถามเข้ามาเยอะนะครับว่าใช้รถไฮบริด เราเลือกระหว่าง Honda หรือ Toyota ดี คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมอุ๊ HybridCar นะครับอ่ะวันนี้นะครับด้านหลังนะครับที่เห็นอยู่นะครับ ก็มีรถ Toyota Camry นะครับคันหลังเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ รถ Honda Civic อันนี้เป็นโฉม เอฟ บี นะ ก็คือเป็นตัวไฮบริดเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเลือกใช้นะครับสำหรับรถยนต์ไฮบริดนะครับ ค่าย Honda ค่าย Toyota มันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วเลือกซื้อรถเนี่ยต้องดูอะไรนะครับ วันนี้จะมาเน้นในเรื่อง Honda นะ เพราะว่า Toyota เนี่ยลูกค้าก็อาจจะเห็นบ่อยแล้วนะครับ ก็สำหรับรถยนต์ Honda Civic Hybrid เอฟ บี นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะ อ่าผสมผสานระหว่างตัวมอเตอร์นะครับและเครื่องยนต์นะครับ โดยหลักการทำงานเนี่ยมันจะต่างกับตัว Toyota นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เลือกใช้เนี่ยอ่า ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ โดย พูดในเบื้องต้นก็คือ Honda เนี่ยมันจะ ใช้ตัว แบตเตอรี่นะครับ วิ่งนะครับก็คือแบตเตอรี่เพื่อ ใช้ไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ วิ่งแล้วเมื่อความเร็วนะครับคงที่นะครับ มันจะใช้เครื่องยนต์ทำงานนะ อันนี้ในส่วนของ Honda นะครับอ่ะหรืออีกแบบหนึ่ง Toyota นะครับ จะใช้แค่ออกตัวนะ ก็จะประมาณความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไปอาจจะตัดเข้าในส่วนของตัวเครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ Honda จะไม่อย่างนั้นครับ Honda เขาจะ ใช้ ตอนความเร็วคงคงที่นะ Honda ถึงจะใช้ตัดเข้าเครื่องยนต์นะครับ ก็คือคนละแบบกันนะครับ แต่อุปกรณ์ที่อยู่ในรถเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับอ่ะวันนี้ผมพาไปดูก่อนเลย ที่เห็นข้างหน้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูในรถ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะ อ่า จะไม่เหมือน Toyota อย่างที่เราเห็นนะครับ อันนี้เพลินมีจังหวะลูกค้าเข้ามา เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นของที่อยู่ใน Honda Civic ปี สองพันสิบสาม นะ ใครที่จะใช้รถรุ่นนี้นะ ก็แบตเตอรี่เบิกใหม่รุ่นนี้อยู่ประมาณ ก็ประมาณเกือบแสนนะ ประมาณนี้ครับ ของ Toyota ก็อยู่ประมาณ พอๆกันแต่นะครับ นอกจากแบตเตอรี่แล้วอันนี้จะมีตัวอินเวอร์เตอร์นะ ก็คือตัวแปลงกระแสไฟ อันนี้ผม ของลูกค้าไม่ใช่คันนี้นะอินเวอร์เตอร์ลูกค้าถอดส่งมาซ่อมนะ ก็คือเนื่องจากคันนี้มีอาการเสียในส่วนของแบตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าอาการเสียให้ฟังนะครับอ่าแล้วก็เวลาเราจะซื้อเราจะต้องมารู้จักอุปกรณ์ตัวไหนที่สำคัญและบำรุงรักษายังไงนะ ก่อนอื่นผมจะพูดในเรื่องของ ตัวแบตเตอรี่ที่เราใช้ก่อนนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ อ่าจะไม่เหมือน Toyota นะตัว Toyota มันจะเป็น nickel metal hydride นะอันนี้จะเป็นลักษณะพูดง่ายๆก็เปรียบกับเหมือนถ่านชาร์จนะครับเป็นถ่านชาร์จนะครับคือข้อดีของก็คือมันจะมีน้ำหนักเบานะแล้วก็ชาร์จหนักๆนะครับ ก็คือ การชาร์จอาจจะได้เร็วกว่านะครับในส่วนของการอายุการใช้งานก็อาจจะได้นานกว่านะครับอ่าก็คือของ Honda นะครับราคาก็จะสูงกว่าด้วยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสี่สิบ โมดูลนะก็คือจะแบ่งเป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ มองหารถรุ่นนี้อยู่ก็ ในส่วนของตัวเนี้ย ก็มีเสียแล้วนะครับในส่วนอินเวอร์เตอร์ก็เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถนะว่าแบตเตอรี่ติดอยู่ตรงไหน
อันนี้ลูกใหม่ทั้งคู่
อ่าอันนี้เป็นลูกเก่านะครับอ่าอันนี้เป็นลูก
หรือว่า ลูกเก่าและลูกใหม่
ลูกแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนนะครับลูกใหม่อ่ะไปดูนะครับ ในส่วนของ Honda เนี่ยติดตั้งยังไม่เหมือนกับ Toyota นะครับเพราะว่ารถมันคนละรุ่นแล้วก็พื้นที่นะครับออกแบบมา ก็คนละแบบกันนะครับที่เห็นอยู่โล่งๆนั้นคือเป็นแบตเตอรี่นะเราถอดออกไปแล้วนะครับจะอยู่ด้านหลัง
ตรงนี้
ใช่เบาะ พนักพิงนะครับ แถวหลังนะครับอันนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อันนั้นจะเป็นของลูกค้าที่ส่งมาซ่อมนะก็ซ่อมได้เหมือนกันหรือจะเปลี่ยนใหม่นะ ก็ระบบมันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ อ่ะก็คือแบตเตอรี่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ไม่ใหญ่นะไม่เหมือนของ Toyota นะ ก็จะมีช่องอ่า เก็บในนี้ก็จะมีตัวชุด อ่าตัวระบายความร้อนนะครับก็อยู่ในชุดอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับ อ่ามันก็จะมีเหมือนกันเหมือนกับ Toyota จะเป็นพัดลมใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นตัวคีบระบายความร้อนนะในอินเวอร์เตอร์จะเป็นคล้ายๆคีบ นะครับระบายถ่ายความร้อนอีกแบบหนึ่งนะ อ่ะภายในจะอยู่ประมาณนี้นะครับ
พิงเนาะ
ก็ใครที่จะเลือกใช้นะครับ ก็ต้อง สังเกตนะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นรถ ที่ใช้ดีรุ่นหนึ่งนะแต่ว่า อาจจะทำการตลาดน้อยนะ นะครับแล้วก็ราคารถก็ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะ ก็เป็น
แล้วเทียบกับโตโยต้า
โตโยต้ามันดีคนละเขาเรียกว่าไงมันมันคนละแบบกันนะครับคือโตโยต้าเนี่ย
อันไหน ราคาราคา
มันซื้อขายง่ายนะ Honda มันอาจจะเป็นที่คนที่ชอบในเรื่องของแบรนด์นะครับแล้วก็รูปทรงนะผมว่ารูปทรงก็ แล้วแต่ความชอบดีกว่าคือไม่บอกแบบว่าสวยหรือไม่สวยยังไงแต่ส่วนตัวแล้วก็คือ Honda อะไหล่เนี่ย ราคามันอาจจะสูงกว่านะครับ Honda ราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยนะครับแต่ว่า Toyota เนี่ย ราคาอาจจะถูกลงมานะครับแล้วก็เวลาบำรุงรักษาเนี่ย ทั่วไปก็อาจจะ service ได้ง่ายนะอู่ก็อาจจะทำได้นะแต่ถ้าเป็น Honda นี่ถ้าไม่ใช่อู่เฉพาะทางจริงๆนี่นะครับก็อาจจะยากกว่านะครับเพราะว่าด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับไว้สำหรับตรวจเช็คนะก็ สำหรับใครที่เลือกจะเลือกใช้รุ่นนี้นะสองเรื่องนะครับแบตเตอรี่นะครับรับได้ก็โอเคนะครับ ซ่อมได้นะครับแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์ก็ซ่อมได้นะครับ ก็แต่ผมจะพูดอาการให้ฟังแบตเตอรี่เนี่ย อา อาการเสียไฟมันจะโชว์เหมือนกันนะครับ ไฟจะโชว์นะพอตรวจเช็คขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องให้ตรวจเช็คแบต นะครับเดี๋ยวผมจะไว้ถ่ายโค้ดไว้ให้ดูนะอันนี้ก็คือจะพูดให้ฟังก่อนอาการคือถ้ามันโชว์แล้วเนี่ยรถมันจะขับ ได้แอร์เย็นนะครับแต่นะครับถ้าฝืนใช้ไปนานๆเนี่ย รถมันจะดับนะครับเนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ย มันเก็บกระแสไฟไม่ได้ไม่อยู่แล้วนะครับตัวแบตไฮบริดเนี่ยมันก็จะดึงแบตสิบสองโวลต์นะครับมันก็จะเชื่อมกันมันก็จะพา วิ่งไป เนี่ยประมาณ ไม่กี่กิโลนะก็คือถ้าฝืนใช้เนี่ยแป๊บหนึ่งครับมันก็จะดับพอดับก็ต้องรอให้เครื่องเย็นจอดนานครับเพื่อให้แบตเตอรี่มันฟื้นขึ้นมาก่อนถึงจะสตาร์ทติดแล้ววิ่งต่อได้นะ ก็คล้ายๆกันนะหลักการก็คล้ายๆกันถ้าฝืนใช้หนักๆนะมันจะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์ก็คือตัวนี้อาการเสีย อันนี้คือจะสตาร์ทไม่ติดนะ อันนี้ก็ต้องเอาคอมพิวเตอร์เช็คนะครับก็อย่างที่บอกครับก็ต้อง อ่าหาอู่นะครับที่ทำในเรื่องเฉพาะไฮบริดแล้วก็เช็คให้ชัวร์ด้วยนะครับว่ารถลูกค้าเนี่ยเสียในจุดไหนเป็นที่ อุปกรณ์ส่วนไหนเพราะว่าในส่วนของไฮบริดเนี่ยมันจะมีเรื่อง คอมแอร์ที่เป็นตัวไฮบริดนะครับแล้วก็จะมีเรื่อง เอ บี เอส อะไรเนี่ยมันก็คล้ายๆกันครับอาการเสียก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่คล้ายๆกันแต่ถามว่าเสียเหมือนกันไหมก็เสียเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ ในส่วนของตัว Honda ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคือมีรถเข้ามาทำเรื่องแบตนะครับเปลี่ยนแบตกับเรานะครับแล้วก็มีจังหวะอินเวอร์เตอร์ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็ เลยรีวิวให้ดูนะสำหรับใครที่จะเล่นรถ Honda เล่นได้นะครับเรา service ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ไฮบริดหรือว่าในเรื่องของตัวบำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะทางก็คือมันก็เหมือนรถปกติครับในส่วนอื่นๆนะรถที่เป็นไฮบริดอะเพียงแค่ว่าไฮบริดเนี่ยมันต่างกับรถไฟฟ้าก็คือ รถไฮบริดนี่เรายังมีเครื่องยนต์นะครับ เพื่อมาใช้งานนะครับมาชาร์จด้วยแล้วก็มาใช้งานวิ่งด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นรถที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่มีเครื่องยนต์นะครับ จะใช้ไฟฟ้าวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตมาขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับก็ผ่านชุดตัวกล่องควบคุมนะครับใช้ไฟฟ้าโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ก็คือไฮบริดก็คือ ยังเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์และแบตเตอรี่อยู่นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะเลือกใช้โดยกล่อง อี ซี ยู นะครับจะคำนวณว่า ตอนไหนจะใช้ เครื่องยนต์ตอนไหนจะใช้ แบตเตอรี่นะครับเขาจะคำนวณออกมานะครับโดยหลักๆแล้วมันจะใช้ตอนออกตัวเพราะว่าอะไรอัตราการสิ้นเปลืองในการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเกิดจากการออกตัวนะครับในช่วงแรกนะครับในอัตราเร่งก็เลยเปลี่ยนจะจากใช้เครื่องยนต์โดยตรงนะครับมาใช้ตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับเพื่อเป็นการช่วยนะครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเชื้อเพลิง Honda เคลมอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลนะโดยประมาณนะ ส่วน Toyota ก็พอๆกัน ยี่สิบ กว่านะครับประมาณนี้เหมือนกันนะครับสำหรับ Toyota อ่ะเรารีวิวบ่อยละ แคมรี่นี่โอ้โหเปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลย ซ่อมก็เป็นว่าเล่นเลยนะ
เป็นหมื่นคันแล้วมั้ง
ครับ ก็แทบจะไม่ต้องรีวิวอะไรกันมากแล้วก็คือ คลิปก็ลงไปเยอะครับสำหรับคันนี้เปลี่ยนแบตใหม่นะ อยากใช้ยาวนะครับอยากใช้จบๆก็ งบถึงไปแบตใหม่นะครับ
นี่แบตอยู่ตรงนี้
อ่า
แบตนั่งทับ
Honda อันเนี้ย Toyota งงแล้ว
โตโยต้านั่งทับ
ก็
ฮอนด้าพิงไป
อยู่ตรงกลางนะครับ
อืม
เวลาหรือก็ออกทางด้านหลังนะแบต อ่าออกทางด้านหลัง ก็ ในส่วนของความชอบเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับ ว่าชอบรถสไตล์ไหน นะครับแต่ส่วนตัวถ้าถามนะอันนี้มันเครื่องเล็กกว่าอืดอืดกว่าแคมรี่เพราะว่าเครื่องยนต์แคมรี่มันเป็น สองจุดสี่ นะ
แล้วนี่อ่ะ
เปิดเปิดให้ดูดิเปิดฝาโปรงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์อันนี้ อันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะเครื่องมันจะเล็กกว่า แต่มันก็ อัตราเร่งมันจะไม่ดีเท่าเท่าเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็จะดีในเรื่องการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงกว่านะครับ อ่าก็ พาดูเครื่องยนต์นะ ของ Honda จะเป็นแบบนี้นะ หรืออยากจะให้เราเสริมเรื่องอะไรนะครับ แบตเตอรี่ สตาร์ทอยู่ด้านหน้านะ ของ Toyota จะอยู่ด้านท้าย สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลนะครับหรือว่าอยากให้เรารีวิวในเรื่องของ Honda ในส่วนไหนนะหรือว่า Toyota ในส่วนไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกว่ารถไฮบริดเป็นกระแส นิยมแล้วก็เริ่มจะไป รถ อี วี นะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มมีการซ่อมกันเยอะขึ้นนะครับรถไฮบริดถ้าใครจะใช้ก็ศึกษาก่อนนะครับว่า อ่ามันมีข้อแตกต่างสำหรับกับรถเครื่องยนต์สันดาปยังไงนะครับว่า มันจะต้องมีการบำรุงรักษาในจุดไหนที่มากกว่านะเพราะว่าถ้าไม่รู้เนี่ย ซื้อมาอาจจะเครียดนะเพราะว่าค่าซ่อมมันแพงนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่ารับในส่วนค่าซ่อมได้นะครับมันแพงแล้วมันมีข้อดียังไงล่ะ ตรงนี้ มันประหยัดน้ำมันมันเงียบกว่านะครับ ก็คือมันก็จะทำให้เราเข้าใจก่อนนะครับ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับสำหรับ Toyota หรือ Honda นะครับ ก็ เลือกเล่นได้ทั้งสองรุ่นนะครับในส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ช่วงล่างระบบเบรกระบบเชื้อเพลิงยัง service เหมือนรถปกตินะครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับก็ รายละเอียดในเรื่องรถยนต์นะครับระบบไฮบริดก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับถ้ามีรุ่นไหนเข้ามานะครับหรือว่ารุ่นไหนที่ มีเข้ามาซ่อมนะครับและจุดสำคัญในแต่ละรุ่นนะครับ เราก็จะพาไปชมนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube นะครับเพจ อัปเดตผลงานทาง Facebook นะครับหรือว่าติดต่อทาง ไลน์ แอดนะครับแต่ถ้าต้องการเร่งด่วนนี่โทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า เก้า ห้า สอง สี่ ห้าจะมี ทีมงานนะครับ HybridCar ประเทศไทยคอยรับสายนะครับ HybridCar ประเทศไทยอยู่วัชระวัชรพลซอยสี่นะไม่มีสาขานะครับ ที่นี่จะเป็นสำนักงานใหญ่ที่เดียวนะครับ
แอดไลน์มาได้
ก็สำหรับคลิปนี้ผมผู้ให้บิดก็ขอบคุณครับ